It's not the vibe.
เอาละ มันไม่ขีดแต่ตูขีด นะคะ คือ ซินสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้เราก็ช่วง EBIrd Z แหบแล้วนะคะ ก็เปิดปีใหม่สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้เราก็จะมารีวิว skin ล็อกคอ ล็อกคอที่แปลว่า แกนกุญแจนะคะที่ไม่ได้แปลว่าล็อกคอ นะคะ <laughs> คือจริงๆแล้วว่าฉันอยากจะรีบมารีวิว skin นะแต่ว่าเหตุมันเพราะว่า คือทุกคนก็คือฉลองข้ามปีกันอย่างเมามันอีฉันก็คือป่วยค่ะป่วยแล้วก็ป่วยแล้วก็ป่วยแล้วก็เพิ่งหายนะคะแล้วพอเสร็จพอจะมารีวิว skin ปุ๊บไอเดนในคอมมันบูด FPS ตกพอรีวิวจะรีวิว skin ปุ๊บค้างคือแล้วก็เป็นกันเต็มไปหมดเลยทุกคนคือเต็มบ้านเต็มเมืองคือกระตุกกันไปหมดเลยก็เลยหาโอกาสดีแล้วมันอัปเดตแก้เหมือนจะแก้แล้วนะก็เลย ลื่นขึ้นนะคะก็เลยถือโอกาสนี้มารีวิว skin กันเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดู skin กันเลยดีกว่าจ้าเอาล่ะ let's go เลิศเลยล่ะให้ map เป็นมิตรมากกับฉันนะคะอยู่ใน map โรงงานผลิตอาวุธนะคะ เลิศเลิศเลยล่ะ Oh my god Oh my god อันวาแย่แล้ว แย่แล้วหุ่นฉันมีสิทธิ์เป็นพิษเป็นภัยนะคะ ขออนุญาตทิ้งหุ่นไปตรงนี้ก่อน นะคะเราต้อง โอ้ย โอ้ my god เข้ามาแล้วค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวโอ้โหลากใส่หุ่นช่ำๆนัวๆเลย ลากใส่หุ่นกูช่ำๆเลยอ่ะกูว่าหุ่นจุกเลยมา กูจุกเลยนี่ใส่หุ่นจุกเป็นไงล่ะ
I'm using my rose toy.
โอ้ตายแล้ว โอ้ my god โอ้ my god หุ่นฉันยังไม่ตาย หุ่นฉันยังมีตัวตน อะไรเนี่ยจะรีวิว skin หรือจะรีวิว หุ่นกันแน่คะเนี่ย หุ่นไร้ skin นะคะโอ้ my god ไอ้ เกือบโดนดึงเม็ดมันก็ไล่หุ่นยาวเลยตลกมาก อะไรใหม่ๆดีนะคะ อะไรใหม่ๆดีนะคะ เอาละเอาละโอ้ว้าวโอ้ my god no ว้ายตีไม่โดนโอ้ my god ฮึบ ไปแล้วจุกจุกจุก ว้ายมันสตันไม่โดน โอ้ไม่ตายด้วยโอ้โหถึกจังวะ ถึกจังวะ เอาละสรุปมันรีวิว skin หรือมันรีวิวหุ่นวะ ขอถามใหม่อีกครั้ง มันยิงไม่โดนมันยิงไม่โดนโอ้ my god เอาละ ว้ายมันวิ่งใส่หุ่น มันวิ่งใส่หุ่นฉัน โอ้โหแล้วหุ่นฉัน เหลือ 11% เก็บเอาไว้บล็อกตัวเองเถอะ กากินหัวแล้วตอนเนี้ย กากินหัวแล้ว มันก็ไม่น่าจะเอาแล้วมันเป็นไล่แต่งพีก นะคะ ไม่น่าจะเอาอยู่แล้วแหละ ฉันขอมาปั่นก่อน นึงนะ ฉันว่าฉันเอาหุ่นไป วางแคมป์ไว้ตรงประตูดีกว่า เผื่อแบบวันดีคืนดีหุ่นจะมีประโยชน์ขึ้นมาตรงประตู วางไว้ก่อนปึ๊บ ซ่อนไว้ซ่อนไว้นะคะ โอ้ โดนตีโหนก นะคะ มาปั่นต่อ เพื่อนเธอจะรับกรรมจริงหรอ ดีหรอ มันจะดีหรอ เอาล่ะ ตอนนี้ นักแต่งเพลงกำลังโดนไล่อย่างสู้ชีวิตนะคะ เอาละ แล้วก็มาดู skin กันดีกว่านี่เห็นไหมคือแบบ ชุดมันก็เป็นชุดสีดำๆนะคะ สีดำๆมีแว่นที่มีไฟฟ้าช็อตช็อตช็อตนะคะ สวยไหมฉันว่าสวยอยู่นะ วะ นะคะ ไม่เป็นไรทุกคนยังสามารถเข้าไปช่วยได้ ใช่แหละ เอาละ แต่กองหน้าอยู่ใกล้สุดไง กองหน้าต้องถอยไหม ถอยมาฮิวกับฉันก็ได้มา เดี๋ยวจะไปฮิวกับหุ่น มาฮิว และฟรีเลนสาว จะสามารถ เข้าไปช่วยได้ไหมเธอไปช่วยได้นะฉันแบ่งแผลกันอยู่ นะคะ ถ้าเธอใจกล้าพอจะไปช่วย แต่กองหน้าวิ่งไปแล้วอะมันก็ไม่ต้องก็ได้มั้ง เครื่องมันจะรันคนเดียวแล้ว Mechanic ปั่นค่ะเพื่อนเจ็บ2คนกูปั่นช้าคีเปอร์ก่อน กูปั่นช้าคีเปอร์ก่อนเด้ โอ้ my god ดึงได้ไม่เสียแผงไง เลิศอยู่มีไทยด้วย ใช้ฝนไหม ใช้ฝนไหมลูก ไม่ต้องก็ได้ว่าก็เจ็บแผลหนึ่งเต็มๆวะ นะคะอาจจะต้องละแหละ แต่งเพลงเธอจะแชร์หัวไหมเนี่ยถ้าแชร์หัวฉันจะเปิดโอ้โหมันมานี่เลยนี่หว่า มันมานี่เลยนี่หว่า มันมานี่เลยนี่หว่าเอาละ นะคะ มันมาถึงนี่เลย
It's not the vibe.
เอาละ มันไม่ขีดแต่ตูขีด นะคะ คือ ซิน ฟรีเลนมาแล้ว โอ้ my god ปล่อยฝนวงเวท จิงกาเบล .com แตะฉันหน่อยสิ เออ ขอบคุณนะ เลิศนี่นะคะ ฟรีเลนตัวจริง โอ้ยก็ ทำไมนาง กลัวกองหน้าหรอ หรืออะไร โอ้ลุกได้แล้ว เลิศอยู่นะ ซีเลิศอยู่นะ ซีเลิศอยู่นะ ค่ะ ไปปั่นไฟดีกว่า โอ้เครื่องนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนี่หว่า นี่ก็ใกล้เสร็จแล้ว นะคะ เครื่องนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วแล้วก็ปั่นให้เสร็จไป เครื่องตอนนั้นก็81เออเครื่องก็เตรียมทันอยู่นะเนี่ยคิดว่า ต้องให้ฟรี ฉันต้องเตรียมเครื่องดีกว่า ไม่น่าใช่ฟรีเลนต้องเตรียม แต่เครื่องมันเชื่อมกันสนั่นเลยอะ ได้ไหมตรงนั้น ได้ไหมคะเครื่องตรงนั้น โอเคเครื่องเตรียมละ ฉันส่งเครื่องเตรียมแล้วเรียบร้อยรอนะคะ เออมันมาเหรอโอ้ my god จุด โอ้ my god ตายแล้ว ฟรีเลนไม่มีจุด เอาหุ่นเปิดประตูก่อน แล้วก็เอาฝั่งฉันเปิดจะได้ช่วยๆกันเปิดทั้งสองฝั่ง มันเป็นแผน ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบลุมเปิดลุมเปิดเปิดสองฝั่ง หุ่นฉันก็เปิดฉันก็เปิดเหมือนกัน ปึ๊บ เรียบร้อยประตูเปิดแล้ว เอาแล้ว นี่สินะ ฉันชนะโอ้ my god เลิศนะคะยื้อฉ่ำนะคะ การที่พี่เจออันวานั้นไม่ใช่อุปสรรค ค่ะบอกเลยว่าพี่ยิ้มมากเลยค่ะพี่รู้สึกยิ้ม อิ่มใจนะคะที่พี่ถูกไล่ล่าแต่พี่ยังกลับมาได้นะคะ เป็นไงล่ะเลิศไหมล่ะสีเลิศไหมเลิศอยู่นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกครั้งด้วยนะจ๊ะนี่ก็เป็นคลิปแรกของปีเลยนะคะก็เดี๋ยวอีกไม่นานตู้โคลัมบินาโคลัมบินาโคลัมบินาก็จะมาแล้วนะคะแล้วก็จะมา สุ่มกาชานะคะไม่รู้ว่าจะได้ มีคลิปไหมถ้าเกิดว่าไม่หลุด rate ก็จะมีคลิปนะคะแต่ถ้าเกิดว่าหลุด rate ก็จะ bye bye ก่อนนะคะเพราะว่าไม่มีกำลังใจตัดเพราะว่าหลุด rate นะคะก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะทุกคนเอาล่ะเดี๋ยวไปจริงๆแล้วนะคะ ไว้เจอกันนะทุกคน บ๊ายบายเสียงแหบแล้ว <laughs> บ๊ายบาย
To the only choose and comply. No regrets. She once had the blue sky in her eyes, but now the edge of blades at night. She once had the heart of God, but now she wants to pull your strings and take control. Burn the past. I found the ultimate solution for pain. It's all set, nothing holds me back.